หวยไปก็ดี เป็นสี่แล้วสอง มีขวาจ่ายเช็คใจ อีก150คิว7 12มีเงิน 140
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมช่อง ลัคกี้ รีเทิร์น นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Lucky Piggy นะครับหรือว่าหมูนำโชค ผมเอาทุนเข้ามา666นะครับทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวมาซื้อฟีเจอร์ ไปกันแล้ว3 บาท 125ไม่เกิน โอ้โหรัวเหรอ ไอ้เหี้ยเปิดมาก็เบาเลยสวย ใช้เลขนะ เปิดมา มันก็บอกแล้วว่าเปิดมาก็ว่าเรารวยนะ4-5 หมุนนั่งจ่าย 80 บาทโอเวอร์52 บาท อีก3 หมุนนะ เจ๊งนะครับทุกคนเปิดเนี่ย เจ๊งจริงเลย สองครับไปต่อครับแต่เดี๋ยวต้อง บอก ได้เท่าไหร่30 บาท ได้เราหมุนเพิ่มมา2 รอบนะ แต่ต้องจ่ายนะ เพชรกับเค117ดอกเนี่ยเงิน อีก2 บาทสวยเหมือนดอกนี้ก็ ก่อนนี้ยังไม่เจ๊งนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ คืนทุนแล้ว ที่เหลือเป็นกำไรครับนี่ของผม แต่ใครวะ เหี้ย สองบาท อีก4 บาท เงินกับฝา180กำไรละ ได้210 บาท กำไรแล้วทุกคน ช่วงนี้ ผมแตกเกมหมูบ่อยนะครับ ก็มาย้ำเกมไหนแตกหนักแตกบ่อยก็ย้ำ134 บาท ของสุดท้าย วาวรัว718 บาทนะ เป็นรอบนี้ประมาณไป400เราเอาเข้ามา666นะตอนนี้มีอยู่1,070ละ ไม่ต้องผมขอซื้ออีกทีเดียว เดี๋ยวฟรีปินหน้าผมน่าจะ ซื้อแพงนะครับเดี๋ยวจะปรับเบรกซื้อหน่อยไม่แพงมากหรอกก็ สักเบ็ด5นะ มาดี เขียว9 บาท มาคอเวอร์7 บาท สามจ่าย25 บาทนะครับ ไปได้2 บาทโอเค15เงินเท่าไหร่54 บาท2เงินไม่แพงสองอย่าง สวยเพชร คุณ7 218 บาท เจ๊เหรอ ไหลไหล คุณ10แล้วครับ ตอนนี้ถ้าตัวแพงตกได้กำไรแล้ว เอาหน่อยเพื่อน เอาคนสุดท้าย ไม่จ่ายนะอะไรถือว่าไม่เจ๊งนะเปิดเลย ผมซื้อไป10เลยดีกว่า ไป สวยมาก5 บาทแล้วลอง เป็นเลมอนเท่าไหร่ แล้วก็ถูกสวย มาไว้เมื่อไหร่นะตกทุนน้อยอยู่ มาไว้คุณสี่10 บาท ผมว่าจ่ายนะ10 บาท ของนะตัวแพงมา มีฟ้า แล้วว่า68 บาทไม่ไหลนะก็หมุนท้ายครับ เหมือนเจ๊งนะเราเจ๊งนิดเดียวเจ๊งครึ่งเกือบครึ่งไม่ไหล ซื้อก็ดีวะ ไปดี อาจจะอยากจะลงหนึ่งนะลง สวยเพื่อนไปกับเกม ทีครับ สวยเพื่อนหลายๆหลายๆ หมุนแรกก็มาแล้ว3ไหลแล้ว หมุนหม้อรวนทุกคน หวยไปก็ดี คนสี่แล้วต่อแล้วค่ะ เงินขวาจ่ายเพชรใจ อีก150คิว 7 12เงิน 160ตัวไหลกันนะทุกคน ตอนนี้กำไรแล้ว โอเคครบ10แล้วให้ไป ได้ ทำมาเท่าทุนแล้ว คือ700แต่1,100อ่ะ สวัสดีวะ คนเข้ากำไรเท่านะทุกคน เหมือนวันนี้มันไม่ค่อยจ่ายเลยทุกคน ต้องผมไปด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ